อันนี้ลูกอะไรอะดาว ลองถามเขาหน่อยดิ
ဟယ်လို
Hello မင်္ဂလာပါ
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 What is it?
အေးငါပြော တော့ချပြောတာဘူး
อ๋อ พุทรา
เออพุทราเล็ก
พุทราพุทรา
เออ
นี่พุทราเล็ก อันนั้นก็น่าจะเป็นน้ำตาล
อันนี้เป็น น้ำตาลแน่เลย
น้ำตาลน้ำตาล
เออ
sugar
Sugar อ๋อ
sugar မင်္ဂလာပါ
How much? How much for how much?
အော်900
อ๋อ นี่ไง ลองชิมไหมดาวลองชิมไหม
อ๋อ How much?
How much?
အေးညပြောလိုက်လေငါမပြောတတ်ပါ
<laughs> เธอกดโทรศัพท์ให้เขาดูก็ได้ How much for <laughs>
This one for 500 ကျ
อ๋อ 500 อ๋อ
500 อ๋อ 500
โอเค for one for one
တော့ရ စမ်းတတ်ဘူး
<laughs> เออ
500
<laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกิน เป็นพุทรานะครับที่ อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค thank you
เดี๋ยวมา ลองชิมดู อ่ะ
นี่มาลองกินพุทราอยู่ที่ตลาดภูกามนะคะ
นี่นะครับ
เมียนมาค่ะ
ลองชิมดู
ไทยค่ะ
Hi
ไทย ไทยแล
<laughs> မင်္ဂလာပါ
นด์
ချစ်စ ရာ လေးလို့
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย แล้วก็เหมือนพุทราบ้านเราเลย
เออ มันเหมือนกัน
คล้ายๆรสชาติเหมือนกันเลย
อันนี้500 จาร์ดนะครับ ไม่แพงนะ อ๋อ นี่ไงเขาจะใส่น้ำไอ้นี่น้ำพริก โอเค
เฮ้ย อร่อยนะ
<laughs> เออ
จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยมาก
เนี่ย น้ำจิ้มเหมือนบ้านเราไหม
ใช่ เผ็ดเผ็ด
เออ
ရောတို့စား
โอ้
Thank you เจสุตินบาแด
<laughs> Thank you
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အများ ကြီးတော့ ပေးခဲ့
เจสุตินมา
<laughs> เออ
မေပြောလည်းနားမလည်ဘူး
อันนั้นอะไรอะเรา
ဖြုတ်
น้ำตาล
เออ Sugar
Sugar
Plain sugar.
อ๋อ black sugar น้ำตาลแบบนี้แน่เลย
အဲရုပ်သေးတော့အေးရုပ်ရုပ် ရုပ်
ก้อนน้ำตาลก้อน
เออ
Thank you เจสุตินบาแด
ကျေးဇူးတင်တယ်
เย้
<laughs> อ๋อ ให้ลองชิม
ဒီ ဒီစားလိုက်ဒီညက်စား လိုက်ယိုထိုးလိုက်စပိုက်တဲ့
อันนี้ น้ำตาล <laughs>
มันหวานหวาน
အေးပြဝင်းနေကြယိုထိုးလိုက်
YouTube YouTube
YouTube <laughs>
อ๋อ น้ำตาลก้อน
ขอลองชิมหน่อย
น้ำตาลก้อน
ရှဲမွေးနာ
แช่แช่
อร่อยอยู่นะ
น้ำตาลก้อน
น่ะน้ำตาล
ထိုင်ပါတော့လိမ့်မယ်ဓာတ်ပုံမရိုက်နဲ့
<laughs>
အာဖြေ ချိုခင်မြမွေးနာပါအေးလို့မွေးနေတာပဲလို့
อร่อยดี
ไป
เหมือนไอ้เหมือนพุทราบ้านเราไหม
ကျေးဇူးတင်တယ်
เจนซิจินมาเลย
เจสตินมาแด
Thank you
Thank you บ๊ายบาย
ဘိုင်ဘိုင်
<laughs> บ๊ายบาย.